สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Sport Comment กันอีกเช่นเคยนะครับ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาฟังคอมเมนต์ของแฟนๆแบดมินตันอินเดียกันบ้างนะครับ หลังจากที่ทีมแบดมินตันสาวไทยเอาชนะทีมแบดสาวอินเดียรอบน็อกเอาท์ไป 3-0 คู่ ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ และการันตีเหรียญทองแดงเป็นอย่างน้อยแล้วครับสำหรับการแข่งขันแบดมินตันในรายการ Thomas and Uber Cup 2022 ครับโดยในรอบ 8 ทีมสุดท้าย ทีมสาวไทยลงทำการแข่งขันพบกับอินเดีย โดยคู่แรกนั้นเดี่ยวมือหนึ่งรัชนก อินทนนท์พบกับพีวีสินธุ เล่นกันถึง 3 เกมเลยครับ โดยเกมแรกนั้นเป็นของอินเดียที่ทำได้ดีกว่าขึ้นนำไปก่อน 1 เกมด้วยสกอร์ 21-18 แต่รัชนก อินทนนท์ก็สามารถเร่งเครื่องโชว์ฟอร์มเก่งของเจ้าตัวกลับมาได้ ก็เก็บ 2 เกมหลังไปด้วยสกอร์ 17-21 และ 12-21 ครับ เอาชนะพีวีสินธุในหญิงเดี่ยวมือหนึ่งไป 2-1 เกมครับ ทำให้ทีมสาวไทยขึ้นนำไปก่อน 1-0 คู่ มาในคู่ที่ 2 ครับเป็นหญิงคู่มือหนึ่งทีมแบดสาวไทยส่งคู่ของจงกลพันธ์กับราวินดาลงทำการแข่งขันพบกับมิชากับซิง ก็เป็นทางสาวไทยครับที่เอาชนะไป 2 เกมรวด 21-16 และ 21-13 ครับ ส่งผลให้ทีมแบดสาวไทยขึ้นนำอินเดียไป 2-0 คู่ครับและคู่ที่ 3 ประเภทหญิงเดี่ยวมือ 2 ครับ ทีมสาวไทยส่งเหมียวพรประวี เจอกับคาชาบผลการแข่งขันก็เป็นเหมียวพรประวีนะครับที่เอาชนะไป 2 เกมรวดด้วยสกอร์ 21-16 และ 21-11 ใช้เวลาเล่นไป 42 นาทีครับ จากชัยชนะในคู่ที่ 3 ก็ส่งผลให้แบดมินตันหญิงของไทย ผ่านเข้ารอบรองชนะเลิศ และการันตีเหรียญทองแดงแล้วเป็นอย่างน้อยครับ ส่วนในรอบรองชนะเลิศนั้นทีมสาวไทยก็จะต้องไปพบกับทีมหญิงของจีนต่อไปครับ เราไปฟังคอมเมนต์ของแฟนๆแบดมินตันอินเดียกันครับว่าจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ คอมเมนต์แฟนแบดมินตันอินเดียคนแรกนะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า ถ้าไซน่าอยู่ที่นั่นในทีมอย่างน้อยเราก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบรองชนะเลิศ และก็มีคอมเมนต์มาตอบกลับว่าไซน่าได้สูญเสียฟอร์มการเล่นที่ดีของเธอไปอย่างสิ้นเชิงอย่างไรแล้วก็ไม่สามารถต้านทานได้หรอกนะ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่าเราขาดผู้เล่นสำรองที่มีความแข็งแกร่งและสินธุควรมีนักจิตวิทยาไปดูแลเธอด้วย เพราะบ่อยครั้งที่เธอแพ้มือวางอันดับสูง เธอมักจะสูญเสียความมั่นใจได้ง่าย เช่นเดียวกับการแพ้อินทนนท์ในวันนี้ ดูเหมือนว่าเธอนั้นได้หยุดพัฒนาตัวเองแล้วนะ ส่วนคนที่เหลือในทีมก็ไม่ได้มีความอันตรายแต่อย่างใดควรจ้างโค้ชชาวจีนหรือเกาหลีใต้ เพื่อจะสามารถเอาชนะทีมใหญ่ๆได้บ้าง ความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ บอกว่าหลายคนบอกว่าเธอสูญเสียความฟิตของเธอ เธอกำลังแพ้ผู้เล่นที่อายุน้อยกว่าอย่างต่อเนื่อง ใครสนใจการแข่งขันเล็กๆเหล่านี้ สินธุเตรียมพร้อมสำหรับเหรียญโอลิมปิกเสมอ ความคิดเห็นถัดมาครับ เราไม่สามารถเล่นได้ยอดเยี่ยมในทุกๆวันหรอกนะ สินธุเล่นได้ดีแล้ว และขอเป็นกำลังใจให้คุณ และทุกคนในทีมแบดมินตันอินเดียกำลังเพิ่มความแข็งแกร่งขึ้นเรื่อยๆ ความคิดเห็นถัดมาครับบอกว่า สินธุไม่ได้เตรียมตัวมาอย่างดีสำหรับการแข่งขันดังกล่าว การเคลื่อนไหวของเธออืดและช้ามากกว่าข้อผิดพลาดของเธอ มันแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนว่านี่ไม่ใช่สินธุที่เราเห็นในโอลิมปิกและชิงแชมป์โลก ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ มันได้เวลาที่จะเริ่มค้นหาผู้เล่นพรสวรรค์ใหม่ๆ สินธุได้ทำผลงานและสิ่งที่คาดไว้จากเธอมากมาย มันไม่ยุติธรรมที่จะวิจารณ์เธอ เธอได้แบกรับความหวังของแฟนแบดมินตันนับล้านคนไว้ และก็ได้มีคอมเมนต์มาตอบกลับว่า เราต้องการผู้เล่นที่มีความแข็งแกร่งทางสภาพจิตใจด้วย ซึ่งมันสำคัญมากเช่นกันนอกจากฝีมือ เพราะมันจะช่วยให้สามารถรับแรงกดดันในการแข่งขันได้ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ สินธุกำลังตามไซน่าไปในเร็วๆนี้ และคอมเมนต์ของแฟนแบดมินตันอินเดียคนต่อมาครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่า อายุที่เพิ่มขึ้นของสินธุมันทำให้ร่างกายของเธอไม่สามารถยืนระยะได้นานในการแข่งขัน เมื่อไหร่ก็ตามที่มีเกมที่ 3 เกิดขึ้น เธอจะดูเหนื่อยล้าและก็จะถูกคู่ต่อสู้บุกอยู่ฝั่งเดียว ช่างเป็นผลลัพธ์ที่น่าผิดหวัง ฉันหวังว่าอย่างน้อยเธอจะชนะ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับบอกว่า พวกเราสามารถพูดได้ว่ามันยากมาก แม้จะพยายามมากแค่ไหนก็ตาม นอกจากสินธุที่เป็นพี่ใหญ่ในทีมแล้ว ก็มีเพียงผู้เล่นประสบการณ์น้อยทั้งนั้น เราไม่สามารถทำได้ดีไปกว่านี้แล้วจริงๆ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับบอกว่าการตัดสินใจจัดตัวผู้เล่นของอินเดียนั้นทำได้ไม่ดีนัก ความคิดเห็นต่อมาครับ มันน่าผิดหวังแต่ฉันก็ไม่ได้ประหลาดใจเลย ความคิดเห็นของคนถัดมาครับบอกว่า ถ้าต้องเล่นทั้งหมด 5 คู่เราอาจจะแพ้ 5-0 ก็ได้นะ ฮ่าฮ่าฮ่า ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ คอมเมนต์ว่า อย่างน้อยก็ดีใจที่พวกเขามีโอกาสได้เล่นทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆเพื่อประเทศชาติ แต่มันเป็นเพียงปัจจัยที่น่ากังวลอย่างที่ฉันบอกก่อนเริ่มการแข่งขันว่า นี่ไม่ใช่การส่งทีมที่ดีที่สุด แทนที่จะก้าวหน้าไปสู่ประเทศแบดมินตันที่ประสบความสำเร็จ เรากำลังตกต่ำ 2 ปีที่ผ่านมาไซน่าเกือบจะต้องเลิกเล่น เพราะอาการบาดเจ็บ และพีวีสินธุอาจจะเล่นไปอีก 3-4 ปีเท่านั้น และความคิดเห็นของคนต่อมานะครับ คอมเมนต์เอาไว้ว่าคาชับไม่ฟิตพอที่จะตามทันผู้เล่นเอเชียตะวันออก เธอไม่ควรเล่นเดี่ยวนะ และฉันไม่ได้จะวิจารณ์รูปร่างของเธอ แต่เธอควรเข้าคอร์สฟิตเนส เหมือนกับผู้เล่นจีน ญี่ปุ่น เกาหลีใต้ และไทย ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ผู้เล่นของเราเคลื่อนที่ช้ากว่าไทยทุกๆคน พวกเขาควรได้รับการเทรนที่ดีเพื่อเพิ่มความแข็งแรงให้มากกว่านี้ และความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ฉันคิดว่าผู้เล่นในปีที่แล้วเล่นได้ดีกว่านี้นะ น่าเสียดายจริงๆ ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ คอมเมนต์ว่า พยายามได้ดีแล้วทุกคน ทีมไทยพวกเขาไม่ได้อ่อนแอเลยนะ ครั้งหนึ่งพวกเขาเคยชนะทีมหญิงของจีนมาแล้ว ความคิดเห็นของคนต่อมาครับ ไม่เป็นไร อย่างน้อยๆก็รักษามาตรฐานคงเดิม แม้ว่าฉันจะมีความหวังว่าจะไปไกลกว่านี้ สู้ต่อไปสาวๆ ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ ถ้าสินธุชนะรัชนกได้ทีมอินเดียจะสู้ทีมไทยง่ายขึ้นเยอะเลย ความคิดเห็นของคนต่อมาครับบอกว่า สินธุคือแต้มสำคัญของทีม เมื่อเธอพลาดก็เตรียมตัวกลับบ้านได้เลย เพราะคนที่เหลือนั้นไม่สามารถชนะได้แน่นอน ความคิดเห็นของคนถัดมาครับ สินธุมักจะแพ้ให้กับผู้เล่นระดับท็อปเสมอ สถิติการเจออินทนนท์สินธุก็เป็นรอง และความคิดเห็นของแฟนแบดมินตันอินเดียคนสุดท้ายในคลิปนี้นะครับ คอมเมนต์ว่า แม้แต่เหรียญทองแดงทีมหญิงอินเดียก็ไม่สามารถทำได้ และนี่ก็คือคอมเมนต์ของแฟนๆแบดมินตันชาวอินเดียนะครับ ที่ได้นำมาให้รับชมรับฟังกันในคลิปวิดีโอนี้ ฟังแล้วคิดเห็นอย่างไรกันบ้างก็สามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ และถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามและแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง Sport Comment ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ